สวัสดีครับ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับ ผมบ่าวหมูดำครับพี่น้อง มาครับ บุกป่าอีกแล้วครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องมาค่ะพามาหาน้องใหม่เด้อค่ะมื้อนี้แล้วเสริมกับสิพาพี่น้องเขาป่าเขาดงอีกคือเก่าเนาะค่ะ พามาเลาะเบิ้งแหนงน้องใหม่ อ้อมงามอุ้ย แห้งแล้งปานนี้กะเพิ่นก็ให้เฮาอยู่เด้เนี่ยค่ะเด็กพี่น้องเห็นบ่
อืมดินอนหนึ่ง
งามงามบ่แม่นน้องบ่งามเด้อค่ะมีดกันใส่ถุงมือกันค่ะน้องงามเฮง
นอนงามครับ นี่
งามเนาะอืม ของงามนี่ก็ได้เนาะ
อืม
อืม
นั่นแหละแหกมันนะ
น้องแบบแหกมางามนี่ ดูค่ะ ดูนะ สวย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 ๆน้องแหกแหกมานค่ะ
มันตากันเลยขวนตา
คนตากัน
นี่
ต้มไปจิแกงแน่ต้มไปหลายมาเขาก็ขายค่ะ น้ำมันย้ำนี่ขายดีอยู่ล่ะ เนี่ยมันได้ขายน้ำพวกนี้แหละเนี่ยพี่น้อง
ไป
เดี๋ยวค่ะ แหกมานแล้ว
นี่พี่น้องหมูครับ เป็นปลาทำไมเขียวๆอยู่ไหนครับหมูเข้าไป
จ้ะตอนนี้แน่นอนแหละ
นี่ครับเห็นบ่ครับเพิ่นพื้นใบเขียวๆนี่ครับต้องมีหน่อไม้ครับ ไป
โอ้พี่น้องเชื่อปะปีที่แล้วอันนั้นเนาะ
เป็นปลาหน่อไม้ครับ
ว่าเราไม่บอกหนาตึบเลยเนี่ย
ปีนี้เบิดแล้วครับ
หมา
ยังก็เถอะ
จะน้อยยังไงพี่น้อง
อืมเห็นนะครับไป
เดี๋ยวเห็นละ มันมีผู้ใดเข้ามาได้ โอ้โชคดีแล้วมึง
กอเดียว
โอ้เดี๋ยว
เต็มตาบ่ฮะ
เออ
นี่ครับเป็นเป็นเขียวสิเด้อครับนี่หน่อไม้ นี่ ไปครับบูกันครับพี่น้องไปครับพี่น้อง
โอ้มาเกิดนี่ก็
หมุนเข้าไปครับหมุนเข้าไป โอ้เนี่ยไม่เห็นแล้วครับมีแต่น้อยไง
เป็นไงค่ะ
ไปครับ
น้องดินกับนี้ โอ้
พี่น้องมึงหน่อไม้ครับ
ทำไมพี่น้อง
หนึ่ง
หนึ่งเนี่ยเมนหมดด้วยเนี่ยค่ะสองสามเป็นยิ่งจ้ะ
เห็นไปเถอะ
โอ้ยไปฝุ่นค่ะ
เอาเลยเถอะ
มาเอานอนนี่กันเนี่ยเถอะเอาตั้งเลยเถอะ
โอ้เรากำลังงามครับ นี่พี่น้อง
มันเนาะ อืมพี่น้องว่าอย่างนี้น้องใหม่งามเลยดิเนี่ย โชคดีดีฮะ
เขาเรียกว่าจะเสริมมาหลงทางหมดเถอะ <laughs> หลงทางมา
อืม ยายไม่หลงทางมาเพราะว่าเพเคยมาทางนี้ทางนี้มันเอารถมาได้เนาะเธอเนาะ
แม่นครับก็รู้ครับ
แต่เขาย่างขามทงเป็นหลายๆกิโลปุ่นพี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
งามดีครับพี่น้อง
อืมนะ
ปัดเป็นแปลนนะ
ไปเป็นเป็ดไทยพี่น้องเบิ้งงามๆเลย เบิ้ง
นี่พี่น้อง
นี่พี่น้องเห็นไหม
งองามน้อยไงเนาะน้องไม่
งามงาม ปุ่นนะค่ะ
น้องไม่เบ่เลย
ดูค่ะ น้องไม่ค่ะ มันเป็นน้องงามเนาะเนี่ยเธอไอ้นี่เธอ อืม
นี่
น้องเดียวกับน้อง
ผู้ใดดินแตกอยู่
เกือบมาเพราะทันแล้วเนี่ยเพราะว่าเพิ่นเริ่มขึ้นไปแล้ว
โอ้หน่วยใหญ่ดี
ไงเพราะว่ากวางนี่เขาก็ยังบอกกันอยู่เด้เพิ่นมีแตะน้อยยังไง แต่ว่าโศกหลายเนาะ ปีเดียวว่าคาดคิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้เธอว่าป่ะเนาะ
เบิดครับ โอ้พี่น้องน้องใหม่ยิงนี่เถอะ
พี่น้อง กระสะค่ะ กระสะใหญ่คักเลยแหละป่ะนะ
หนึ่ง หนึ่ง
นี่ล่ะโชคดีที่มัน กบใบค่ะเอาเทื่อจะบอกกันที่บ่เหลือเลยล่ะ
บัวพี่น้อง
เบิ่งเด้อค่ะ น้องน้ำใหม่มีแต่น้องงาม
น้อง ปาดไปเถอะ
ปาดเลยพี่เลย อ่าสิได้บอกครับ โอ้ย
อืมหน่อยยามนี่
พี่น้องมึง
หน่อยใหญ่ดีหนึ่งนี่ครับหน่อยหนึ่ง
หนึ่ง เอานี้ เอานี่ก็
สอง
อืม มึงค่ะ พี่น้อง
หน่อยสองนี่ในในอีกฮะ
เดี๋ยวค่ะนี่
ละ สาม
อืม
หน่อยนี่
เนาะ โอ้ยอยากเต้นเนาะเธอเนาะ
สาม
นะพี่น้อง อ่านมาพ่อแม่โอ้ยเดี๋ยวนอนสันอีก
อันไหนเหรออันไหน นอนสันแล้วนอนไหนติดกันอีก
อืม นอนสันกันเอาเธอมาไทยพี่น้องมือเธอ
นี่สองนอนกันพี่น้องงาม นอนไงดี
อืม นี่ค่ะนะ
นี่นอนหนึ่งอีกนอนหนึ่งข้างๆเด้อ
นี่มันก็เออมันไม่ออกคักแน่
นี่นอนหนึ่ง
ออกแล้วมันก็เต็มกระตา นะคะ
ไปครับ
นี่ค่ะ
นี่นอนในไหนครับ ไป
นอสูงอีกสาม
นี่พี่น้องคนขึ้นสูงเนี่ยครับ แต่นอนงามครับ นอนใหญ่ดี
อืม
ไปลงละ โอ้นอนงามอีก คุณนะ อืมนอน
งามคักเนาะ
อีกนอน นอนก็นอนใหญ่ครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ยินถึงหน่อยนึง
เป็นน้ำที่ลูกเนาะ
แต่น้ำบุน้ำแซงน้ำลงละ ลงละ อืมหน่อย จะนอนงามครับพุ่นนะ
น้องเบิ่งค่ะ โอ้ค่ะ โอ้
อีกหน่อยนึงบ่เถอะ
แหนงนึงอยู่พุ่นน่ะ เดี๋ยวนะ
นอนงามอีกหน่อยก็เลย ทุกนอไป ไปครับเป็น ฮ้อนครับมีหน่อยนึงครับพี่น้อง
ต้องหาเบิ่งดีๆแล้วคันกอได้เพิ่นออก กอได้เพิ่นออกนี่เพิ่นออกอยู่เด้อ นี่ค่ะ
นี่ครับไป นอนมือนี้
มึงดูค่ะความหมายเนาะพี่น้องเนาะ
ก่อนนี่
น้ำเนาะ น้ำมาใหม่ ว่
ซ้อนครับก่อเดียว
ะ มาพอยิ่งครับ
นี่นี่
เด็กก่อนมัน
พี่น้องเบิ่งก่อนนี้ครับ
มึงค่ะนะ
อืมเอาแหกมันครับ
อย่าหอนก็มันค่ะ
ไปครับ หมุนไปใส่ครับ อืม
ไปค่ะ
ไปครับ
หอนก็นะ
ส่วน
พี่น้องมึงเนี่ย สอนนี่ หนึ่ง นอสันสอง ลืมนอสันนี่เนี่ยฉันว่านะ นะนอสันหน่อยสองนอก็เห็น
เดี๋ยวฮ้อนกันครับ
เธอเขาไปเอาได้เถอะ
นี่ โอ้เพิ่นก็เขียวดีดีเนาะ
เดี๋ยวมึงดูสินะอันพุ่มอันนี้ก็ล่ะ อันที่ว่าเขามาประทันไง
อืม
เพิ่นกระโปงไปเป็นใบเขียวให้เขาเห็น
ตอนน้ำบกใหม่ๆพุ่นแล้ว
สอนเนาะเถอะเนาะ พี่น้องมึงดูค่ะ ป่านนี้ไม่ย้ำฝนบ่นะ
นี่แหละน้องใหม่ๆบ่เถอะ
น้ำใหม่ไหม เขาเอิ้นน้ำใหม่ไหม น้ำใหม่ต่อแรกเด้อ น้ำใหม่ปะ อ่อนๆเด้อนี่พี่น้อง
อืม
นะมึงดู อ่อนๆพี่น้อง มันเข้าตาไปเลย
อืม
อืม
อ่อนบ่ เรียบครับ
สิบก็นอที่ละเนาะได้เนาะ
สิบกว่าแล้ว นอนนี่นะซ้อนจะนอนนี่ไง
นอนไง ไปเห็นกันกับต้องอ่อนซ้อนเนี่ย บ่มีผู้ใดเข้ามาได้ที่เธอ
อืม
ทางนั้นก็ตึกอันทางนั้นก็เข้ามาได้ที่น่ะ ซองละ เอาได้หูเดียว
จะเห็นนอนเด็กก่อน
เห็นนอสูงๆก่อนแม่นนอพวกนี้แหละ ไปทางนั้นมันมืดตึ๊บเลย
ยาวอยู่
ยาวอยู่ อาทิตย์อีกอันมือสองมือเป็นอหย่างก็ อีมือสองมือนี่เป็นอัน เอ้าบ้องไปใส่ ไปค่ะเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้อง
ไปครับ นี่ครับยางมาต้องหาเบิ่งของกอเขียวๆสิครับ
ลากลากขึ้น
นั่นเห็นไหมครับบ่มีผิดหวังครับกอเขียวๆสินี่ ต้องย่างไกลนะครับ ไป มาครับเห็นแล้วครับ เริ่มพีปลาครับ
กอเดียวกันได้เกม
ไปหมุนนี่กันครับ นี่พี่น้องน้องไม้หัว
นอน
น้องงาม
ยังไม่มีคนมาเอาเลย
หนึ่งนอ
งามงามพี่น้อง
อืมไปครับ
ไปไปเอาไหม
นอนไหนอีกครับผม
ได้ล่ะ
นอนอีกนอนใหญ่ ลงละ โอ้นอนใหญ่ดีทำไมครับ
ก่อมันงาม นี่ว่าคันเป็นเพิ่นเพิ่นบ่เผาบ่เถอะ
ที่รุ่นนี้ดิ
มันไม่ทางเอาเนาะ
เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งน้องใหม่เขา
น่ะ มันก็ค่ะนี่มันหมดเลยพี่น้อง
พี่น้องใหญ่ยังบ่เบิดครับ พี่น้องครับ
ก็มาประทันกับพ้องกัน
อืม อืมอืม
โอ้ย นี่เนาะเนี่ย
ถึงมั้ย
มันจะไปหามัน
มนครับมน
โอ้ย
แคบครับ
โอ้ย ส่วนนี้พอออกเนาะ
อืม ก่อนนี้ก็ได้หลายครับ
ส่วนนี้พอออกเนาะ
เป็นระเบิดเถอะ ฮ้อนนะพี่น้องพุ่นเดี๋ยวหมุนออกก่อนครับ
โอ้ย
หมุนนิดเดียวครับ
ก่อนนี่ก็พ่อแม่นหน่อยๆเด้อพี่น้อง
สองกอกลับบ้านไปเถอะ
สองกอกลับบ้านได้อีหลีแล้วเนี่ยนี่แน่คุณนะ โอ้ไปข้าไปรวมกันยุพุ่น
นี่ครับ
พี่น้อง ประมาณฮ้อนไว้พอดีนี่เลย
สู้หลักฐานไปเถอะ
มันจะว่าอ้าวทำไมมันจะใส่ มึงดูค่ะก่อนนี่กับว่าแม่นได้หน่อย
ก่อนนิดหน่อยเองครับ
ก่อนนี้น้อยหนึ่งเขียวๆนี่เอายางซุ่มเอานะพี่น้องเห็นว่า มันจะแตกต่างมู่หรอดอกค่ะแต่เบื้องก่อบ่มี
นี่ครับก่อจิบ่มีเป็นสีครับ
จ้า
ก่อมีสิเป็น
แต่สีนี้เป็นแบบนี้เลย
เขียวๆสินะครับ
เขียวๆแตกใบ
ส่วนครับทำไม เขาก่อได้แต่ก่อนนั้นแต่เขาต้องได้ย่างเอาครับ
ป้าหนาๆเนาะ หรือว่าเป็นเก่งป้าป้าหนาๆน่ะ
อือ
อืม มาว่าจะได้หาน้ำใหม่อีกปีสองปีหรือสามปีเนาะ ดูป้าหนาๆน่ะ ก็ขาดคิดปีเดียวกับเมดละจ้ะเนี่ย
เอาอีกบ้องนึงสัก อืม หน่อไม้
งามค่ะนี่
นี่นะนอนนี่สินะ
อืม
ได้สี่สิบนอนเนาะ เต็มเสือตาแล้วปะเถอะ
เต็มตาแล้ว อันนี้หาจังสี่อีกสิบกรอบเขาได้เป็นกระสอบ คนเห็นสิเงือดเขาว่าเอามาจะใส่อีกไปเลยกูนะนี่พี่น้อง
ตายครับ เต็มกระตาครับ
อืม ดูค่ะตั้งไว้ดีกว่า
นิดหน่อย ไปครับ
มันสิงามดี
นี่
งามได้ปะ
หน่อไม้
โอ้ พี่น้องเติมกับแม่งดับจับว่าได้เนาะเธอเนาะ
แห้งเปลี่ยนครับ
เปลี่ยนไปหลายเลยแบบ ปลาทำไมหลายๆนะแบบ โอ้จำไม่ได้กำลังพากัน เอาประทัน
กินแหนงกินนอไปแล้วครับ นอแหนงงาม
หลายก็เอา
โอ้ลมแห้งดีครับ
ไปสั่งเจ๊ ไปกับ
แห้งไรครับนี่
สอง
นี่แหนงหนึ่ง
ไปครับ
นี่ เลี้ยมมันเนี่ย
นี่ช่วยจะบอกนะ
เลี้ยง เลี้ยงเลี่ยมไปดีครับ
เป็นหลัก
นี่แหละแนวแซ่บครับพี่น้อง
เนี่ยตบเจ็บ
ตกแล้ว แม่นไปครับพี่น้อง ก็ไปเรื่อยๆครับ
พี่น้องเห็นปะค่ะนี่ อยู่มอมอเลยค่ะ น้องใหม่เขาค่ะ
ผู้เดียวรักมาซักไปครับพี่น้อง
โอ้หมาน ฉันบอกแล้วว่าหมาน
ให้กินมันถ้าเงาะออกระวาดเลยครับ
ยุพี่น้อง
เดี๋ยว ขึ้นเปลี่ยนนี้ครับ
บนโค้งตาเลยค่ะโอ้หลายน้อยจิตตัวเนี่ยเนาะ
เห็นดิ
คุณนะ นี่น้อย
เรียกเอาเลยเถอะ
นี่พี่น้องคุณนะนอนนี่หลังงามนี่
นี่นะ งาม
อืม
อืม
อืม ไปต้มได้หมดเลย
นี่นอนนี่หาก็ครับ
นอนกับน้ำ
ไปครับ
นอนหนึ่ง
คูนพี่น้องใหญ่ไปจังหนาแม่นนี่ครับ
โอ้ตั้งโลที่ได้อยู่ค่ะ ไปค่ะ
ไปครับ
ไปไหนนี่สิ
งามครับพี่น้องคน นี่พี่น้อง
อืม
น้องใหม่
รู้ค่ะพี่น้องคนสีหมานเนาะพี่น้องเนาะ
คนสิมันครับหากินมัน
คนสีหมานค่ะไม่ได้หมนป้ายากเลยผู้หนามึงดู
พี่พี่น้องน้องงาม
โทโร่อยู่ อืม
น้องงามปุ่นอีกแล้ว
กำลังงามปุ่นอ่ะ
อืมสองเนาะ
อืม
น้องงามนี่หน่อย
เพิ่นสาวน้าไหมค่ะ ต่อเพิ่นยังไม่ได้ หมดไปไหนแล้วนะเฮ้ยละ
โอ้
อืมงามนี่
หากินมันเนี่ยไปครับ นี่พี่น้อง
ตัดกันนะค่ะ ให้ได้หลายเนาะเธอเนาะ อืม
ตั้งหาทะโลทะเลฮะ
หมาน หมานหลาย
นี่น้อย
อ่อนๆ ก่อไผ่ไก่พวกนี้ก็มีซื้อดอกค่ะ
บอกไปเถอะเนี่ย อ่อนดี อืม
ก่อไผ่กับมีซื้อพวกนี้ค่ะมันขึ้นขี่มันละ ไม่เหลือดอก
มาหากินน้ำเป็นดุดไหมครับ
อืม หาต่อที่เป็นดุดไม่ดีกว่าเนาะ ก่อว่างันนะแต่มีนี่ เห็นว่ามี อืม ฮ้อนค่ะ ได้หลายเลยพี่น้องปุ่นนะดูค่ะ
นอนใหญ่นอนงามผมนี่
เต็มกระตาเลยค่ะ
ไปครับพี่น้อง
ไปค่ะ ตอนนี้น้ำใหม่นี้
อยู่ในเป็นจะมีครับ ต้องมวนกันครับไปครับพุ่น
อืม อืมนี่ดูค่ะ
นอนงามครับนอนนี่เห็นละ
อืมนี่กัน เอาแม่กัน
โอ้แหนงามตัวน่ะ
อืม เหงาแล้วก็มี
โอ้แหนงทำนอง
นี่ก็งามอยู่ค่ะ ต่อคือเขียวมันจะมีแต่ตูดแน่นอนนี่นอนนี่งาม
นอนงามนอนใหญ่ครับเข้าไปใน
แต่ว่าสุดของมันนะพี่น้อง โอ้ย
อืม
มา
ถึงแล้วหันละ
เห็นปะ
แม่นเลย
อืม
โอ้นอนงามนอนงาม
อืม อืม อืมอ่อนดี วัวรัวดีเลยเนี่ยนะ
ไปครับ นี่พี่น้อง
อืมเดี๋ยวไปนอนนี่ อืม
อืม
งามนะ โอ้ข้างในอีก
นี่ตั้งหน้าเธอนี่ได้ใกล้ๆนี่เลย อยู่ใกล้เธอเนี่ย
นี่
นี่หน่อหนึ่ง
อืมจะนอนงามพี่น้อง มาละมันต้อง
ทั้งหัวนี่ก็บอก
เดี๋ยว โอ้
โอ้หน่องามตัวนี้นี่
มันจะนอนงามทั้งไหนอีก
นี่ หน่อหนึ่ง
อืม ค่ะ สามแล้วไปถึงสี่แล้วนี่
สาม
สี่เลยที่นอนนี่เด็กเนี่ย
สี่ นี่ทั้งหัวนี่เลย
นี่วะ
บ่เออละเออ
เอาทำไมก็เห็นเท่านี้นะ
หน่องามดีครับเนาะ อืม อืม แต่ละกว่าแต่ละกว่า
อืมอีกนอนหนึ่งขอนอนครับ อืม
โอ้หน่องามตัวนี้
โอ้ย อืม
นอนไหนบ่บ่
ไหน
ข้างหน้าที่มันยังหมุนเข้าไปนอนอยู่นะ
เดี๋ยวสักนิดนึงก็
นอนไหนถึงบ่
เดี๋ยวนี้สิ อืม
อืม
ล้ำหน่อยหลายน้องแต่ว่าน้องงามงาม เนี่ยคุณนะ
นอนไง
น้องไม่
เนี่ย
แถวนี้หิวหลายเถอะ คนดวงเฮงเนาะ
นอนในโมเมนต์บ่ใช่ข้างๆนี่ไงแม่นบ่เป็นว่าแม่นเออหั่นล่ะ
อืม
โอ้นอนงามอยู่นอนกันเลย อืม
ดูพี่น้อง
อืม
อืม มาหมดแล้วค่ะเดี๋ยวแล้วค่ะ ทำไมกันมืดนึง
นี่นอนนึง
อืม กันค่ะมืดนึง
บุกเข้าไปครับเนาะถึงแล้วปะถึงแล้วปะ โอ้ถึงแล้วครับนอนงามหน่อยนี่คุณนะครับ
น้อยนี่ไงน่ะ
ถึงแล้วปะเถอะ คุณอยู่น้องใหม่ครับ
ดูพี่น้องไม่
งอนี่มันเอายากครับอยู่ในครับ ได้ได้แล้วครับไปร่วมกันเบิ้งครับพี่น้อง นี่ครับสองเนาะ
ไปค่ะไปรวมมีเบิ้งก่อนนี่
ไปครับ
อ๋อนี่พี่น้องมึงดูก่อนนิดหน่อยนึง
ก่อนน้อยๆนี่ครับ
อืม
ก็น่าเสียครับ นี่พี่น้องนอนนี่ ไปครับ
แต่ทางเทิงงองานเจ้าค่ะ
นี่งามกันนอนนี่
ใครยืนอยู่นั่น
สมมุติเอาไว้ครับ
โอ้หกด้วยนี่พี่น้อง คือสีหมุนมาได้
ดึงลงไปเถอะ อืมน้องงาม
อ่อนดีเนาะ
นี่ครับ
คุณนะ พี่น้อง
ไปครับหมุนนี้ น้องงามอยู่ครับ
มายาวๆแบบนี้พี่น้องมือนี่ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วนะเด้อค่ะ โอ้ หกไหล
มันสองนอนบ่แนมเห็น
อืมมาบ่ทันเนาะ
เป็นยาวเบิดครับพุ่นนี่สองหนอปล่อยเพิ่นเป็นมันล้ำซะครับ โอ้นอนที่เอาได้ครับ
มีสองนอนนะกันเดียวของนอน
เหลือนอนหนึ่ง ถึงละ นี่จะไปดิดลงไปแล้วครับ นี่นอนหนึ่ง เย่พี่น้องหมดแล้ว อะไรอ่ะ
หาทางออกบ่พอเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวครับนี่พี่น้องน้องใหม่
อืมนี่ละพี่น้องตอนนี้ก็บ่แม่นหยอกๆค่ะเบิ่งเขาสิรวมเบิ่ง แต่เห็นอยู่นี่หกเจ็ดนอนละ หนึ่ง
หนึ่ง
เบิ่งนอนใหญ่ค่ะ
นี่น้องใหม่ครับงามพี่น้อง
พี่น้องกำลังงาม อืม
อืม
จ้า
นอนหนึ่งนอนไหนครับ
งามงามลูก พี่น้อง
โอ้นอนหนึ่งงาม
นอนนี่ก็งามงาม <laughs> จะนอนงาม หานอนตะปูอีกกัน จะเป็นสลอยเกิดเกิดเหตุ นี่ล่ะ ผู้ไหนนอนนึงอ่ะ ต้องข้ามทางนั้นน่ะ อืมค่ะ
ครับ
เอาเถอะ
พูดกับพี่น้อง หมุนขอไหนครับน้องใหม่กำลังงาม
งามงาม
นอนหนึ่ง
ดูพี่น้อง ใหญ่นอนนึงค่ะ
ไปครับ
มีกี่แต้มอยู่ นี่เธอเอาน้ำใหม่มาทางนี้เลย
นี่ครับน้องใหม่พี่น้อง
ผู้ใด
อืมน้องงาม
เนี่ยเนาะ ไปสิมาหาล่ะพี่น้องมึงเนี่ยค่ะก่อไผ่น่ะ
กองหกครับ
บ่แม่นที่ว่าแล่งก็แล่งหกก็หก มันบ่ได้หม่นเข้ามาแน่นอนล่ะ
บ่ซุ่มบ่หยังนะครับบ่แห้งๆครับไปครับ
อืม นอกจากก่ออยู่เป็นแฟน
นี่ครับพี่น้อง
นี่ค่ะ สะใจบ่พี่น้องหาใหม่มื้อเนี่ย
ตั้งหารถเนาะ
ตั้งหาเขาเราให้เล่รถค่ะ มันไก่นี่แหล้วเนาะ มันมาบ่หอดดอก บ้า
ไปครับนี่
ค่ะพุ่นน่ะ
ฮ้อนไรครับพี่น้อง ย่างไก่ครับ
มีดเด้อเถอะ
มีดิ
เอา
นี่
พี่น้องน้องใหม่ต้องเป็นน้องใหม่งามขอเลี้ยงน้องใหม่ให้กันค่ะบึดหนึ่งค่ะ
พี่น้องเบิ่งครับ
พี่น้องเบิ่งดูค่ะ
น้องใหม่เขาน่ะ
ต้องเป็นน้องใหม่งามแต่เนาะเถอะเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องอ่อนๆงามๆดูค่ะคุณน่ะ มันน้องใหม่อ่อนน้องใหม่งาม น้อยเสียงเลยกันเนี่ยค่ะ ความเหงา เลี้ยงไว้ดีๆก่อน งาม น้องหน่อยไว้นี่เลย น้องเศษเพิ่น
อืมน้องใหม่เขามันนี่
เป็นเป็นน้องงาม นี่บัง กินเปล่าเหรอนี่เนาะเธอเนาะ กินได้หมด กินได้หมดเลย ต้องเป็นอ่อนมาซ้อนก่อนนั่นเห็นว่าเธอเนาะข้างในน่ะ
อืม
เดี๋ยวจะเสริมฮ้อนไปก่อนเด้อค่ะหลายพวกเนี่ยพี่น้องเดี๋ยวจะสรุปผลในเบื้องมันเนี่ยค่ะ
มาพี่น้องครับ
มาพี่น้องมันเนี่ยผลงานเขาค่ะสรุปผลงานก่อนทั้งรูปนี่จะเป็นบ้องเนาะเธอเนาะส่วนลายเนี่ยค่ะกับบ้องกับนอน้อยจะทอนกันสิให้พี่น้องเบื้องน้ำกันค่ะ
แม่นครับ
มันได้หลายมือเนี่ย พุ่นนะมึงดูค่ะ อันนี้นอน้อยเอาไปต้มแซมกัน นี่ ปึ๊บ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  ทั้งรูปนี่ไหมตะบ้องเนี่ยพี่น้องเบิ่งดูค่ะ พุ่นนะ ไม่ได้หน่อยๆเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ
อืม เดี๋ยวขออนุญาตเลี้ยงกันเด้อค่ะ
แล้วก็นอน
เพื่อไม่กระตาเขาไปเนี่ยเธอ
อืม
สวยๆพี่น้องมึงดูค่ะมือนี่น้ำไม้งามงาม น้ำไม้งามไม่ดีมือ ถึงจะน้อน้อยกับน้อน้อยงามนะเนาะเธอเนาะมันเป็นน้อน้อยน้อยดิค่ะน้อรุ่นกลางมืดเลยมือนี่ จนถึงใส่ไง
อืม
จังสินะต้องตัดปลายออกหน่อยนึง
ที่ไหน อืมล้างเสร็จอ่า
พูดนะพี่น้อง
เต็มตาครับ
เต็มกระตาค่ะมือเนี่ยแล้วก็จัดเลี้ยงดีอีกแล้วค่ะคลิปนี้เนาะค่ะจึงได้กระฝากเป็นกำลังใจให้นะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะพามาหมุนป้าหมุนดงอีกคือเก้าแล้วเนาะพี่น้องหาของมักค่ะแนวมักกันเนาะไม่แนวหาแนวมักกินแล้วก็มักหาพร้อมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
มาสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ